อ่าเนี่ยคือการที่พี่วันมาเล่าถึงการที่ทำไมพี่วันได้เจออภิญญาญาณใหญ่ของพ่อใหญ่ นะคะเกิดจากการที่เราเป็นฆราวาสเนาะแล้วเราก็เป็นลูกของท่านที่ท่านเสกสร้างดวงจิตขึ้นมาแต่วันหนึ่งเนี่ยนะเรามีสัญญาณที่มันเหมือนอยากฆ่าตัวตายนะแล้วมันมีนิพพิทาญาณญาณเบื่อโลกตัวเนี้ยมันเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงถ้าเราไม่ผ่าน เราจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่าอาจจะจิตเศร้าหมองได้หรืออาจจะเป็นอาการที่จิตป่วยได้นะแต่พอดีเราเนี่ยโชคดีที่ท่านบิณฑบาตช่วงนั้นนะคะ แล้วท่านก็มาบอกพี่วันว่า ลูกวันชิตาช่วงนี้น่ะ คนที่พ่อเคยยกจิตมาช่วงนี้แต่ละคนก็ได้หยุดทำงานไปเนื่องจากต้องมีภาระไปดูแลครอบครัวนะคะทำให้ท่านเลยดึงพี่วันเนี่ยนะเข้ามาในขณะที่พี่วันเนี่ยเข้ามาเริ่มต้นครั้งแรกเลยพี่วันไม่โกหกเลยนะคะ ท่านรีดกรรมแบบน้องน้ำหวานนี่แหละ นะโดยที่พี่วันเนี่ย นั่งสมาธิ แล้วจากนั้นเนี่ยนะพี่วันจะเห็น นะ สิ่งที่เรียกว่าพอท่านยกจิตแล้วนะคะ ท่านยกจิตแล้ว พี่วันจึงเห็น ประมาณสิบชาติของตัวเองที่เรียกว่าบุเพนิวาสานุสติญาณคือญาณจากการมีปัญญาจากการเนี่ยนะแก่รอบแก่ธรรมในการที่ถูก ยกจิตให้ราคะโทสะโมหะหมดไปสามตัวนี้หายไปอีกสามตัวจะได้เข้ามานะคะก็คือการระลึกชาติได้นะคะซึ่งตรงนี้ พ่อให้เห็นแค่สิบชาติเนี่ยพี่วันก็เบื่อเบื่อตัวเองว่าตัวเองแย่จังนะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นจุตูปาตญาณท่านก็บอกแค่ว่าตัวพี่วันเนี่ย ก่อนที่พี่วันจะมาอยู่ตรงเนี้ยนะแล้วพี่วันเนี่ยมาเก็ตชื่อหนึ่งซึ่งแม่สุบอก คนที่ผลิตองค์พ่อเนี่ยนะ เป็นเศรษฐีอยู่ที่คุณแม่พูดมานะอยู่ที่พัทยา อ่า นะ ชื่อเหมือนที่พ่อเคยบอกพี่วันว่าพี่วันเนี่ยนะ ชื่อนี้อยู่ชั้นสามอยู่ชั้นยามานะ พี่วันชื่อปาจรี นะคะ อ่าแล้วก็รู้สึกว่าพี่คนที่ผลิตพระองค์พ่อมาให้เนี่ยชื่อปาจารีเหมือนกันแต่อันนั้นนะพี่วันใช้ชีวิตอยู่ที่ยามานะคะชั้นสามพี่วันยังเสียดายนะ <laughs> ว่าพี่วันเนี่ยนะอ่าถ้าพี่วันถ้าพี่วันอ่าบอกกับน้องๆทุกคนเนี่ยน้องๆทุกคนก็บางทีก็อาจจะมีบ้างที่อยากที่จะนั่งเพื่อให้เราเนี่ยได้ญาณ ได้ฌานนะซึ่งบางครั้งเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็อยู่ที่ว่านะบางคนไม่ต้องมีฌานแต่เขามีญาณในการพิจารณาโดยไม่หลับตาก็ถือว่าเขามีปัญญาที่สูงนะคะแต่อย่างบางคนเนี่ยพระส่วนใหญ่จะสอนว่าให้มีฌานก่อนโยมนะ แล้วโยมค่อยนะใช้ความสงบตัวนั้นน่ะเข้าสู่วิปัสสนาแล้วทำให้ตัวปัญญาเกิดขึ้นแต่พ่อใหญ่เวลายกจิตแล้วเนี่ย นะ อยากจะทำอะไรทำได้ อันนี้พี่วันบอกแบบไม่ไม่ปิดบังเลยนะอ่า นะอยากจะรู้ตรงนี้ไม่ต้องเข้าสมาธิญาณฌานมากอ่าไม่ต้องไปถึงลำดับอ่าที่เรียกว่าเนวสัญญานาวสัญญายตนะญาณที่แปดนะแค่อยู่เฉยๆแล้วสงบลงนิดนึงนะ แล้วนึกถึงพ่อนึกถึงพระนิพพานนะเพราะเราเป็นสกุลโลกุตตรธรรมแล้วเราต้องเข้าใจว่าเราสามารถที่จะมีอะไรที่สกุลโลกุตตรธรรมเนี่ยท่านเมตตาช่วยเหลือนะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละตัวพี่วันจึงมาบอกว่านะเออ ทำไมพี่วันจึงมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นทำไมน้องมาตังอยากได้เหมือนพี่วันเกิดจากการที่หนึ่งพ่อยกจิตพอยกจิตแล้วมันคือการบรรลุธรรมมันคือได้มรรคผลนิพพานคนที่ได้มรรคผลนิพพานแล้วเนี่ยมันจะเลิกปวดใจ เมื่อเลิกปวดใจแล้วเนี่ยใจตัวเนี้ยมันจะไม่เดือดผุดๆใจตัวเนี้ยมันจะไม่ร้าวรานได้อีกมันจะไม่รู้สึกว่าเจ็บแปรบที่ใจเจ็บจี๊ดที่ใจเวลามีคนด่าให้หรือมีคนที่แบบพูดจาไม่ดีแต่อาการถือสามีไหมมีแต่อาการเจ็บปวดใจไม่มีนะเนี่ยคือสิ่งที่ได้นิพพานของจริงแล้วคนที่ได้ของจริงเนี่ยเขาบางทีเขาไม่นั่งมาพูดหรอกว่าเออได้วิปัสสนาญาณเก้าญาณสิบหกอะไรอ่ะ จะญาณไหนก็ตามสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาอ่ะนะเบื่อหน่ายในการเกิดแล้วเห็นความจริงแล้วว่ามาเกิดแล้วเป็นทุกข์เนี่ยนะมันเป็นขั้นสูงสุดแล้วที่เขาพาตัวเองให้หลุดพ้นทุกข์หน้าตัวปัญญาที่สูงสุดไม่ต้องมาเทียบกับวิปัสสนาญาณเก้าญาณสิบหกญาณอะไรเลยรู้อย่างเดียวเลือกแล้วนิพพาน ไม่อยากมาเกิดแล้วการเกิดเป็นทุกข์จบทุกญาณนะอ่าจะวิปัสสนาขั้นไหนมาจะเห็นการเกิดดับจะเห็นความเบื่อหน่ายจะเห็นอะไรก็ตามนะสุดท้ายพูดจากชีวิตจริงเกิดจากจิตใจที่มันเรียนรู้แล้วมันรู้กว้างรู้จริง รู้ว่านิพพานที่เดียวเท่านั้นจะสิ้นทุกข์อ่ะน่ะ ปัญญาเขาเลิศสูงสุดแล้วนี่คือสิ่งที่พี่วันนะเป็นการที่จะมาบอกว่าได้นิพพานแล้วมันดียังไงได้นิพพานแล้วมันเลิกเจ็บปวดใจเลิกเจ็บแปลบที่ใจเลิกร้าวรานใจใจจะพ้นทุกข์ก่อนเมื่อใจพ้นทุกข์ก่อนการนั่งสมาธิจะเป็นลำดับไหนเขาฝึกแป๊บเดียวเขาก็ทำได้ เพราะจิตเขาพ้นจากมลทินตัวหนึ่งที่เป็นนะพระพุทธศาสนาเรียกตัวกิเลสสามตัวเป็นรากเหง้านั่นคือราคะ โทสะโมหะบางหนังสือก็ไปแปลผิดนะไปแปลว่าราคะตัวเนี้ยเป็นโลภะเป็นความอ่าเป็นความโลภซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการที่ทุกคนปรารถนาจะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นในชาติสุดท้ายเนี่ยปรารถนาได้ นะแต่ในการปรารถนานั้นเราไม่ได้หมกเม็ดหรือเราไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเราทำในอาชีพที่หนึ่ง นะไม่ผิดต่ออาชีพที่เป็นโทษที่ห้าข้อที่พ่อพระพุทธเจ้าไม่ให้ทำก็ประมาณนี้เราก็จะมีในเรื่องของการนะคะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ฆ่าคนไม่ฆ่าสัตว์ แล้วก็ไม่ผลิตอาวุธนะที่ทำร้ายทำลายธรรมชาติมากแล้วก็ไม่ผลิตยาเสพติดนะคะแล้วก็ไม่ขายด้วยนะคะแล้วก็ไม่ค้าขายนะคะมนุษย์ไม่ค้าขายสัตว์ นะคะสิ่งเหล่านี้ทุกคนจะไม่รู้ว่าเป็นอาชีพที่พ่อพระพุทธเจ้าสร้างนะคะ อบอกว่าอย่าทำถ้าทำแล้วเนี่ยมันเหมือนถึงเราไปเบียดเบียนความต้องการทำให้เขาขาดอิสระภาพเมื่อเขาขาดอิสระภาพแล้วเกิดเราไปทำอะไรเลี้ยงดูเขาไม่ดี เขาป่วยตายหรืออะไรไม่ได้ดูแลตรงนี้มันก็จะทำให้เรามีโทษมีบาปนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านจึงบอกพี่วันว่าให้ออกจากอาชีพอะไรก็ตามที่มัน ทำให้ลูกจะเสื่อมถอยหรือตกต่ำได้นะคะวันนี้พี่วันก็เลยต้องเอามา เขาเรียกว่ามาคั่นรายการตอนที่น้องไปเข้าห้องน้ำนะคะเพื่อที่จะเน้นให้ทุกคนเนี่ยปรารถนาเลยนิพพานได้นิพพานเมื่อไหร่เดี๋ยวสามวิชาเอกเนี่ยนะมันไม่ใช่มาทำแต่มโนมยิทธิมันได้หลายอย่างค่ะเนี่ยหมุนปากพูดทำก็ได้ได้ในสิ่งที่เชิญท่านมาตรงนี้แล้วก็มาช่วยเหลือดูแลก็ได้ได้ในส่วนที่เขาเรียกว่าขอทำตอนไหนก็ได้จากพระศาสดานี่คือสิ่งที่พระไตรปิฎกไม่ได้บอกแต่ในสิ่งที่พ่อบอกว่าปาฏิหาริย์มันก็คือคนคนหนึ่งเนี่ยนะจากปุถุชนและทำตัวเองเนี่ยให้มีความเป็นทิพย์ได้อยู่แล้วอยู่ในสกุลโลกุตตรธรรมได้แล้วเนี่ย เนื้อสายของคำว่าสกุลโลกุตตรธรรมตัวเนี้ย จึงจะมีธรรมผุดแล้วก็จะสามารถเป็นผู้ที่เผยแพร่ธรรมได้ นะคะวันนี้เดี๋ยวพี่วันจบวิดีโอนี้ก่อนนะ <laughs>